Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับออกรถกับเต็นท์รถหมาแดงนะครับ ในเดือนนี้นะครับ เอาไปเลยครับ โปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะครับ ออกรถศูนย์บาทนะครับ ขับฟรีหกสิบวันนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีค่าดำเนินการนะครับ เอาไปเลยครับ แล้วก็บริการหลังการขายให้อีกสามเดือนเต็มๆครับ ออกรถศูนย์บาท ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ คันนี้สวยมากครับ เข้ามาดูตัวจริงกันก่อนเลยนะครับไฟหน้าของเขาเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์ครับ มี Daytime Running ในตัวนะครับ กระจังหน้านี่กระจังหน้าสวยๆครับ ทรง หนึ่งจุดเก้า X Series เลยครับ กระจังหน้าสีเทาครับ กระจังหน้าสีเทาดำนะครับ ตัดด้วยโลโก้ Isuzu นะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับ ฝากระโปรงด้านบนของเขานะครับ ก็จะต้องคาดลายด้วยของลายของสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์รุ่นพิเศษนะครับ หนึ่งจุดเก้า X Series ต้องคาดลายแบบนี้นะครับ หล่อๆนะครับ ด้านหน้านี่คือมีลิ้นด้านหน้าด้วยนะครับ ลิ้นสเกิร์ตด้านหน้านะครับ จับคู่กับล้อแม็กแต่งหนึ่งชุดครับ ขอบ สิบแปด เวลนะครับ เวลขอบ สิบแปด นะครับ รัดด้วยยางสวยๆ ซีรีส์สวยๆ จัดทรงหล่อๆ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ รถไม่เตี้ยมากนะครับ รถไม่เตี้ยนะครับ ถือว่าความสูงกำลังดีนะครับ สวยงามนะครับ ด้านท้ายหล่อๆอย่างนี้เลยครับ กันชนท้ายไม่มีนะครับ ก็จะแทนที่ด้วยของตัวสเกิร์ตนะครับ เข้ามาชมรถตัวจริงกันก่อนนะครับ บอกเลยไม่ผิดหวังเลยครับสำหรับคันนี้ครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า X Series ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ธรรมดานะครับ ภายในสวยๆนะครับ ภายในสวยๆเป็นโทนสีดำครับ ตัดด้วยลวดลายแต่งของ X Series นะครับ ภายในสวยๆริ้วรอยน้อยๆ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยครับ ตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ เบาะผ้าสีดำตัดด้วยสีแดงลวดลายของ X Series โดยเฉพาะนะครับ สวยน่าใช้นะครับ เพราะว่าด้วยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงนะครับ แรงนะครับ อัตราการตอบสนองดีนะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่เลยบอกเลยไม่ผิดหวังนะครับ รถสวยๆ จัดทรงแต่งหล่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไว้ใช้สักคันบอกเลยว่าคุ้มครับ อุปกรณ์ต่างๆครับ ภายในสมบูรณ์นะครับ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นคู่ตัวนะครับ เป็นเครื่องเล่นคู่ตัว ระบบปรับอากาศเป็นสวิตช์หมุนไฟฟ้าสามปุ่มนะครับ ระบบเกียร์แมนนวลแบบหกสปีดนะครับ ภายในการตกแต่งก็จะเหมือนในรุ่นพี่ๆครับ ภายในก็จะไม่แตกต่างกันมากนะครับ เพราะว่าเป็นรถของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ภายในก็จะคล้ายๆในรุ่นของรุ่นพี่นะครับ แต่ผมบอกเลยคันนี้ภายในสวยนะครับ ภายในภายในสวยทรงสวยสะอาดด้วยนะครับ ภายในริ้วรอยน้อยๆ รถใช้งานไม่เยอะนะครับ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ รถบ้านสวยๆนะครับเข้ามาดูรถที่เต็นท์รถหมาแดงนะครับอย่าได้รถบ้านนะครับ ของเรามีหลายรุ่นเลยนะครับหลายรุ่นหลายขนาดนะครับหลายราคาเข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนนะครับไปดูห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า Common Rail หนึ่งจุดเก้า นะครับแรงประหยัดนะครับระบบความปลอดภัยมี เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับ แก้มซ้ายขวาคันหน้าเดิมครับน็อตไม่มีขยับนะครับ สวยๆครับ เอาไว้ใช้งานกันเลยนะครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีค่าดำเนินการนะครับขับฟรีหกสิบวันนะครับออกรถศูนย์บาทนะครับ โปรโมชั่นนี้เอาไปเลยครับ เข้ามาดูรถบอกเลยว่าอยากได้โปรโมชั่นนี้เดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้นะครับออกรถศูนย์บาทขับฟรีหกสิบวันนะครับขอให้บอกเลยนะครับ คิดถึงรถบ้านนะครับคิดถึงเต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับมีบริการจดส่งถึงหน้าบ้านนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ